อันนี้นะคะนี่พาเด็กๆเที่ยว ชมสวนอุ้ยน่ากินจังเลย ดูผักคุณครูด้วยนะคะผักคุณครูสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใครจะรดเอ่ยใครรดน้ำต้นไม้เอ่ยกันรดไหมครับ กันรดนะรดนะเออ ทำเหมือนพอรดเหมือนแม่รดนั่นไหม
รอก่อนนะจีโน่รอก่อน
มีต้นไม้ด้วยด้วย
เนี่ยเนี่ยต้นไม้ลีโอมาทางนี้ก่อนจะได้เห็นด้วยอ๋อลีโอยืนตรงนั้นแหละ อ๋อลีโอยืนยืนหันหน้ามาทางนี้แหละตัวเองเออเห็นไหม เห็นไหมเอออยู่ดีเบอร์ เอาเด็กๆทุกคนเอารดน้ำต้นไม้ดูสิ นู่นดูเพื่อนดูเพื่อนด้วยเพื่อนรดน้ำต้นไม้เห็นไหม
วันน้ำ
โอ้โห ผักสวยๆเลยค่ะ นี่คือผักที่โรงเรียนนะคะ สวยๆมากเลย
อืม
โอ้เก่ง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 อ่ารถ
เอาให้ไอโอรถด้วยไอโอรถด้วย
ลี ลีโอรถไหมลีโอลีโอจับน้ำหน่อยจับเร็วจับถัง
เอาจีโน่วางก่อนจีโน่ จีโน่จีโน่วางก่อน
รถรถด้วยลูกรถ รถยังไงลูกรถยังไง
จับค่ะ
รถยังไง
จับแบบนี้ลูก
อ่าจับแบบนั้นเห็นไหมอ่า
เป็ดเป็ด
รถ
เป็ด
เออยกเออแบบนั้นเลยลูก โอ้โห รถทีเดียวชุ่มฉ่ำไปเลย <laughs> เดี๋ยวรถทีเดียวชุ่มฉ่ำไหมลูก อ๋อหมดแล้วเออไปเพิ่มใหม่ได้ครับ ไปเพิ่มใหม่ได้ครับทุกคน
อ่ะไอไอโฮเปิ้ลด้วยโฮเปิ้ลรถด้วยลูก โฮเปิ้ลรถด้วย
ลีโอออกมาก่อนลีโอถอยนะลูกถอยออกมาก่อนนะให้น้องเขารดด้วย
มามาเอาลูกมาออกมาก่อน
อ่ะเด็กเช้าๆมาทางนี้มาเร็วมาทางนี้มามาทางนี้มาเร็ว มาทางนี้มาเล่ทางนี้มาเล่ทางนี้มาเร็ว
ใต้น้ำน้องนิว
เออใส่น้ำใส่น้ำไม่นง
ให้ไอ้ไอ้บีบีรถด้วยค่ะ
เห็นไหม
บีมานี่ลูก
อ่ามารดเลยสาวๆมารดหน่อย
เอาบีรถน้ำลูก
อ่ารดนำ
จับจับจับ้ จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้
จับตรงนี้ลูกจับข้างหน้าลูกจับข้างหน้า
อ้าวยกสูงสูงยกสูงสูง
อ่ายก
ยกสูงสูง
ยก โอ้เก่ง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 
เออกระถางนู้นด้วยลูกกระถางนู้นด้วยกระถางนู้นด้วยลูก เดินไป
เออเก่งจังเลยรดเลยลูกรดเลยเออ เก่งจังเลยดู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 ไปเล่นชายกันดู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 เล่นชายกัน
อ่ามานี่มานี่ลูกมามานี่จีโน่จีโน่มานี่
อ๋อเออเก่งอ่าเสร็จแล้วยัง อ๋อ เหนื่อยแล้วยัง เหนื่อยยัง
ไม่ด้วย
สวยครับ
เอาไม่เลย
สวยสิครับ
ก็มา
เห็นไหม
ลูกจะ
เดี๋ยวไปจากต้นไม้เลย
นี่ผักผักผักนะผักคุณครู
นู่นนู่นลูกไปทางนู้น
นี่ผักของคุณครูพิมพ์นะคะ สวยมากสนใจสั่งได้นะคะ หลัดอ้อยอิด <laughs> ผักตรงนี้เราเอาไปทำอาหารกลางวันให้เด็กๆนะคะปลอดสารพิษค่ะเด็กๆจะได้กินผักที่ปลอดสารด้วย เห็นไหม
ออกมานี่ลูกมานี่
อย่าไปเคร่างมดอะมดอีกครับเอ้า จีโน่มดจะกัดลูกมาเร็ว
พอแล้วค่ะ
พอแล้วมาก่อนเลยมา
พอ นั่นนั่นทำเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
พอพอแล้ว
แม่ด้วย
ว่าเดี๋ยว นี่มาถ่ายคุณครูค่ะคุณครูสุดท้าย
ทำเป็นอะไร
ฮะ
ไลฟ์สดหรือว่าเป็นอะไร
ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอ